โอเคครับวันนี้ ผมได้ทำโปรคุกกี้รันวันนี้มาลอง test โปร เลือดไม่ลดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมลองปิดก่อนนะครับปิดเลือดไม่ลดก่อนนะครับปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิดละแล้วผมดู ลองมาดูกันครับเลือดลดนะครับ เลือดมันลดทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับมันลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับเดี๋ยวผมเปิดปุ๊บ นี่นะครับ เลือดไม่ลดแล้วนะครับตอนนี้ เลือดคงที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าผมปิดปุ๊บมันจะลดเลยนะครับนี่นะครับผมเปิดแล้วเลือดมันไม่ลดนะครับนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ดูสังเกตที่เลือดนะครับเลือดมันไม่กระดิกไม่ลดสักนิดเลยนะครับ สังเกตที่เลือดนะครับ ดูนะครับสังเกตที่เลือดนะครับว่าตอนนี้เลือดมันไม่กระดิกไม่อะไรไม่ลดไม่อะไรเลยนะครับ สังเกตดูที่เลือดนะครับนี่ครับผมได้เปิดเลือดไม่ทำงานไปแล้วนะครับสังเกตที่เลือดคุกกี้รันนะครับ ไม่มีลดครับ เดี๋ยวผมปิดนะครับผมจะลองปิดนะครับ ผมจะลองปิดให้ดูครับ นี่นะครับเลือดลดหมดเลยเห็นปะครับ ก็ประมาณนี้ครับมาเทส